เอาเบิ่งพี่น้องครับหลายบ่หลายบ่ คุณเบิ่งพี่น้องแพนเบิ่งเด้อ ขอขาย เบิ่งทีละควายตัวใหญ่มื้อวานมาเมื่อวานผมมาถ่ายว่านไปหมดเลยพี่น้องครับ เสือผมบ่ประเทศนี้ มาเมื่อวานรถเข้ามาทางสุรินทร์นี่หมดเลย นี่มันกำลังเตรียมขึ้นรถกันให้วะเนี่ย พี่
จักหน่อยพี่ อำลำ อำลำอำลำ
โอ้นี่ทับตามัน
จักหน่อยพี่ เออจักหน่อยจักหน่อย
จักหน่อยจักหน่อยกันวะ
ผีใบ
ควาย นี่ดีจีเนี่ยเบียด ตัวนี้เท่าไหร่ย่ายขายไปเนี่ย โอ้เจ้าของอยู่นะ66ไปแล้วเว้ย
ไปอ่ะ
เอาเบิ่งกับพี่น้องเด้อมันว่าผมบอกเรียนเด้อ เยอะแยะเลยเนี่ย ปอบในขี่ได้เฮา แต่มาแต่มา ควายใหญ่ๆสิบ่เหลือ นี่เต็มลำ ไปเบิ่งแล้วกัน เต็มลำนี่กับไปเวียด
คนเยอะคนมาเอาขึ้นรถเหรอ
อักษรตัวนี้ไปเวียดได้พี่น้องตัวนี้ อุ๊ย ทุก เอาเบิ่งเอาพี่น้องแท่นเบิ่งกัน บ่แม่นว่าเดี๋ยวมันขายเนี่ยพี่น้องครับเตรียมขึ้นรถ โอ้ยจังหวัดไทยจังหวัดเวียดคนกันเอาเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเด้อพี่น้องครับขายได้จังซี่นี่ บ้านมันคือสิบ่เลี้ยงกันนะไปหาซื้อเมืองไทยหมดพี่น้องเมืองกันนะ ผู้สาว ร้อยนวล20,000กว่าๆ20,000กว่าๆ20,000กลางๆถึงขันต้นใหญ่เนี่ยก็ประมาณ30,000นี่ซ้ำนี่พี่น้องเขาเรียกว่าวัวอ้วน นี่คือวัวอ้วนครับ แนวนี้ วัวอ้วนอ้วนควายนี่ประมาณต้นละ3เกือบ30,000พุ่นเด้ ควายนี่บ่พอขายพี่น้องเด้อ ใครมีควายทำมีทองคำตัวนี้ควายอ้วนเด้เอาจอยๆเข้ามาตีมันเนื้อคือเก่า รถควายไปแล้วพี่น้องเต็มเลยมาควายทางสุรินทร์เนี่ย ตลาดนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งคือ มาก่อนไปอุบลไปเฟียดหมดแล้ว มาก่อนได้ขายไวมาทีหลังขายสาเด้อ มาเขาอีกรอบนึง <coughs> เก็บอีกคลิปลังก่อน8 โมงแล้วทีนี้เอาคลิปสุดท้ายแล้วทีนี้
ครับเปิดท้ายไปนี่ ขั้นนั้นนะพี่
โอ้เงินนี่มัน ตอกเบี้ยมันหลายขวดแล้วเว้ย
พูดไปแล้วพูดเอาแม่ไปดิ เอาแม่ไป
เรือลายได้หมดนี่
นะ
เรือลายอยู่เนาะ พวกมาแต่เช้า
เขาซื้อแต่มือว่านแล้วมันครบ
มันเตรียมแล้ว เตรียมแต่บ้านแล้ว ชุดนี้ผมทาย
เอามาบ่หมดเด้ข่อยก็เอามาบ่หมด
โอ้ยเอามาหลายมันก็เลือกหลาย
ผมหน่อยเอามาได้บ่
วางเลย วางเลย เมียจอยอะไรมาไหนเฮ้ยหอย หมื่นกว่าเมียจอยติดโค้งติดเนื้อ โค้งติดเนื้อหมื่นกว่าๆจำนี้เด้อได้ราคาอยู่มันสูงตัวนี้ได้เปรียบเนื้อมันหลาย
200แม่ว่ามาเท่าไรสิครับเท่านั้นตายห่าสิล่ะนอนก็นอน
ให้ตัวขาบ่หักคอ
แน่รถหกล้อเขาวางหลายอยู่ด้วยล่ะตัวละ300
เพื่อมันตายเว้ยเอากลับบ้านมาตายหรือซื้อกลับ
อันเอามาบ่ให้ได้ขายครับ
เท่าไรเช่าเท่าไหร่
20,000ครับอยาก มองเอา18,000
เอากลับไปใส่ยามาใส่ไหม18,000บังขายเลย เมื่อมาตายเด้อเมื่อมาตายอย่า
เปม
โอ้ยตัวหลูงามให้ตาย เฮ้ยเอ้าไม่ใช่ลมแล้วเว้ย ตายขอเบอร์หน่อยเฮ้ย น้อง
081
081 065 0477 18,000มองเอาเงินเลย มาก่อนได้ขายก่อนมาทีหลังขายทีหลังเนาะ
แม่ลูกเอาไปขายในห้อง15,000 14,000ขายเลย เอาไป เฮ็ด
โอ้ยยายจอยไป100,000โคโค้งติดเนื้อ
ย่านแห้งไหล
เฮ็ดเลย
เกี่ยวบ่รอ
ไอ้ไปเฮ็ดเลยนะ14,000
เฮ้ยล่ะไม่เคยขบวนย่าน
เอาหุ่นไหวอยู่เท่านี้เว้ย
โอ้ระวังหลังนะหลัง
โอ้ย
หลังเอาลูกมันนะ
โอ้โอ้มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว ตายกูตายกูตายเขาไปอุ้งรอบของงัวเลย <laughs> ตายวันนู้น มันยังมี
นี่ไม่ไปตัวนี้ไม่เห็นนี่ได้หรอไม่ได้
<laughs>
นี่ตัวนี้มันสิคือ
ยิงมัน <laughs> งัวจะเหยียบ เบิ่งที่ผมใส่เกลือบูดมาไปเนี่ยคุณน้องคุณย่านงัวเหยียบผมมื้อนี้ ทุกเทื่อใส่ลงผ้าใบมาไปยังกันเบิ่ง ชุดนี้ก็บ่ทันออก ขายไปหรอ เอา มาเบิ่งง่วงงามมาที่นี่ปื๊ดกกหางมึงเด้อ กกหางครับปื๊ด อายุจักเดือนแล้วนี่ อายุเท่าใด
ประมาณ9 เดือน
9 เดือนกว่าลูกบักใดครับ ลูกมีชาติตระกูลเนาะ เบิ่งหน้าตามันพี่น้องหน้าตามันแม่พันธุ์ในบอก มึงกีบเล็บกีบเท้ากันห้องเท่าใดเนี่ย20,000เท่าใด สองเพียงเนาะ ห้องสองเพียงแต่ลูกนี่ เอาบ่เพิ่นสิฟันธงไหนเอาบ่ เค68เด้าเด้เด้าเด้เด้าเด้ เบิ่งจากไสหัวเบิ่งจากคอขามันน่ะ <laughs> คอขาข้างล่างมันจะสั่นพี่น้องเห็นบ่ แต่บักย่างขึ้นไปลำป้อเนี่ย31เออมันจะมีทรงมันอยู่ตัว เอ้า <laughs> อันนี้368 K68 ผมเดาได้พี่น้องผมบ่ฟันธงเพราะว่าผมไม่หลอกมีแต่ว่าประมาณนั้นล่ะพี่น้องเบิ่งทรงมันนั่นหน้าตามันกะโหลกใหญ่20,000เพียงเบอร์มาใส่ เบอร์ เลข
062
062
102
102
3070
3070งัวอยู่ทางราศี ทางไหน
ยังซุ่มหน่อยครับ
ยังซุ่มหน่อยแล้วรอราศี ผมเดาได้พี่น้องน่าจะเป็น K68 เด้อเบิ่งขามัน สองเพียงตัวนี้อย่างไรทั่วพี่น้องงัวอยู่สนาม งัวยังชุมน้อย <coughs> ทายงัวจะหูแนวงัวตัวแต่กกหางดีแม่พันธุ์แม่บอกตัวนี้เลย ช่วงนี้มันดิสันเห็นปะ ช่วงนี้มันดิสันเห็นปะ ถ้ามันยาวแบบว่า ทั้งคอหน้าคอหลังซ้ำกันเนี่ยมันสิเป็นเคฟ31อัตลักษณ์มันแล้วก็เบิ่งหน้าผากมันนะมันกระโดกมันใหญ่ กระโหลกมันใหญ่จังซี่มันจะเป็นรูปคือรูปหัวใจเห็นปะแต่บัก331มันจะเป็นแบบหูเรียวลงมาจังซี่เด้เออเบิ่งง่ายตัว เอาแม่พันธุ์ในบอกเดาได้พี่น้อง <laughs> บางเทื่อก็สิบ่ถือ <coughs> แต่ว่ามันบ่พลาดดอก เว้ยขี้มูกไหลแล้วทีนี้ ถ่ายงัวเฮาก็ต้องศึกษา บ่แม่นว่าผมมโนเด้พี่น้องผมก็ถ่ายอยู่หั่นล่ะถ่ายผมก็ถ่ายซุมื้อซุมื้อผมก็ต้องเดาเด้บางเทื่อก็ถูกบางเทื่อก็บ่ถูกก็มีครับ งัวหลายมื้อนี้ผมสิถ่ายไว้หลายตอนเด้อพี่น้องเด้อคลิปผม มีหยังเถียงกันอยู่นั่นน่ะ
ได้5,000ก็ขาดทุนก็มี
เอาไปแต่เอา
เท่าใด
500เนี่ย
รู้ดีเบิ่ง
บ่รู้ลูก
ต่อยังกันนะ
รุด10ส่งค่ารถ200เอา เดี๋ยวหมื่นให้ได้อยู่
หมื่นกับบ่ขาย
เดี๋ยวหมื่นให้ได้
จับเสือกันเลยเว้ยจับเสือกันเลยเว้ยเอา
ยอมได้ผมเคยชนะ
เท่าไหร่พี่น้องเท่าไหร่กัน
500ครับ1500บ่500ยังขายบ่
จับเสือ
ขายลูก500
โค้งติดเนื้อ
กันคำเดียวคำสุดท้ายขันบ่ขายผมก็จะเศร้าเอาเว่าไปโลดเจ้าบอกก่อน
โค้งติดเนื้อ 10,500
เท่าไหร่
บ่ขาย
เอาในอย่างละครับ
10,500บ่ขาย
ไอ้ขึ้นไปหาเพิ่นอยู่ในวัด
ทิศตะวันตกบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยเว้ย
แต่ผมอ้วนมากบ่ได้กินเลย
ไปหน่อยว่าเปรียม อันนี้คือเสียมาชุดใหม่หูอยู่นี่ ชุดเก่าหมดแต่ว่าล่ะพี่น้องผมเปรียมเด้อโคสี ฝูงหนึ่งพอดี หนึ่งฝูง มันตัวแม่ตัวผู้เฮ้ยเปรียม
แม่สองแม่ตัวหนึ่งตัวแม่สอง
ตัวไหน ตัวแม่ตัวไหน ตัวแม่ตัวขวามือผมครับตัวนั้นตัวผู้ ถึงตัวเท่าไหร่อะไรมาก่อนมาสิบอก
ฮะ
ถึงตัวเท่าไหร่
27ต้นละหมื่นเท่าไหร่หมื่น
หมดนี่เนาะ
เออ
หมดนี่ 27,000 37 3ตัวตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
37
ว่าตัวผู้สองตัวแม่ตัวหนึ่ง37ควายเด้อพี่น้องมือว่ามันนำมาบักหลายตัวหมดแล้วพี่น้องมันอยู่ในคอกหมดแล้วตัวนี้ของหมอเปรมโพสี นี่ตัวแม่อยู่นี่อีแม่อยู่นี่ ควายอ้วนบ่พ่อสื่อได้อพี่น้องบ่พ่อขายกันนะ เอ้าฟังมัน เบอร์มาใส่เลย
0844
0844 759 768บางสวัสดีครับ เต็มไหมวันนี้เต็มไหม
ไม่เต็มซื้อแต่ตัวงัว
ฮะ
ซื้องัว
เนี่ยควายไม่เอาแล้วบอกตอนนี้
ควายก็เอาเป็นควายเกลียเลยลูกชิ้นเอาแต่ควายลูกชิ้น
ฮะ เอาควายลูกชิ้นป่ะ บางมันครับพัทลุง อันนี้เอาไหม
นี่แพงอะไรไม่เอาอันนี้นะ
ขายเราที่ละเฮ้ยเอาไว้หยัง
มัน
บางมันนี่ซื้อเนี่ย
บาท
รอด30,000ได้ไหมนี่
รอดสามเดี๋ยวบอพันว่า
สามตัว
หายไปไหนนานๆไม่เห็นเลย
ไอ้ทุรินมันปิดที่นี่ไม่ได้ไปอยู่ที่โคก
รู้ยังมาเปิดวันไหน
เปิดแล้วเปิดมัน
21 21นะพุธหน้าพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงตลาด สุรินทร์นี่เปิดวันที่21เด้อสีขอรภูมิ
มันก็36,000
เฮ้ย
ต้นละ12,000
36บางมันจากพัทลุง ได้อยู่นะบางเพราะว่า ได้อยู่นะ
ตัวนี้เล็กไงมันเหยียบตัวเล็กไปใน
เพราะมันค่าตัวเล็กใช่ไหม
นี่มาดูตัวเมียใหญ่
ใส่
ตัวกลางน่ะมันเล็ก
โอ้ย
มังยากราจามิ
แล้วกาแฟอยู่เลยกาแฟปองหนึ่งเจ้าละ กาแฟมีบ่กาแฟมาให้ไอ้ที่จะปองหนึ่ง โอเคเดี๋ยวกาแฟปองหนึ่งหรือว่าเนาะ คือบ่ขายมันเลย คือบ่ขายมันเหรอ
ต้นละหมื่นมันสิขายได้
ปัญหาสื่อควาย
ซื้อมาแต่ที่ละต้นละหมื่น
เอาเบอร์เมื่อกี้โทรพี่น้องครับบางมันเพิ่นบ่ทันเอาเพราะว่ามันเต็มคอกแล้วโหอยู่ มันเต็มรถแล้วมันก็สิเหลือฝากลับไปที่นี่ อย่าเฝ้าขายเก็บไว้อีกเฮ้ย อย่าได้เฝ้าขายโทษพี่น้องครับ เพิ่นให้30 30,000หลอดลงมา เดี๋ยวกาแฟ ทายจันหู มือนี้หมานทุกคนพี่น้องนะหอยยิ้มทุกคนอยู่อ้อตัวนี้ก็เลมันเด้นี่ แม่นบ่ อุ้ยเบิ่งง่วง งูหน่อยตัวนี้เขาทายยังวะล่ะ โอ้11,000แม่ลูกลูกผู้10,000เดียว ว่าลูกมันตะ11ซ้ำนี่ครับ เอาต่ออยู่ต่ออยู่หมื่นเดียวครับ คันต่ออยู่ถือว่าไปวนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคันแม่นเขาเซาหนีจังสิมาถามเบอร์ให้ มาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า นี่เท่าไหร่ตัวนี้ ของพ่อบ่
ขาย25พอ
เพิ่นขายแล้วบ่
นี่ก็เอาขาย25ผู้ใหญ่แสงสิ
โอ้เซ็ตผู้ใหญ่เสียงหมดเลย25,000เพราะว่ามันได้แม่มันคาน
ผมก็มักงัวซุมแม่นี่
เขาอ่านเมียเขาอ่านแม่มันเด้เนื้อเด้ ลูกมันนี่กำไรอยู่นี่25,000 สายหู
ตัวนี้นี่เขาก็งาม
สายหูพี่น้องบ้ามันไงเด้อ25,000ผู้ใหญ่แสง ยาลูกยาลูกเดี๋ยว25,000ส่งนี่ครับ เอ้าอีห่านี่ <laughs> ตำขนกันนะ ส่งนี่เขาซื้อแล้วพี่น้อง25,000เป็นงัวแม่สายหูแต่เป็นลูกผู้25,000ผู้ใหญ่แสงซื้อไปแล้ว25,000โอ้ย งัวบ้ามันใหญ่ สายหูเพิ่นแต่ลูกมันงามพี่น้องแต่ว่าลูกเป็นลูกตัวผู้ ขายไปแล้ว ย้อนแสง เรียบร้อยปิดการขายตรงนี้25,000มามื้อเช้านะมั้งควายตอนบ่ทันได้ขายกันนะ ถ้ามาแต่วานบ่เหลือ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่ก่อน อู้ตัวนี้เด้อ แม่เขายังงามเลยวะ
มันบ่ได้
ลูกผู้
นี่แต่ปลาคอตัวใหญ่ยังบ่ได้ขายเลยกล้วย
พอสิออกกลับบ้านแล้วพ่อง่วงงาม เจ้ามาสายตลอดหูอยู่ มาบ่ได้ก็ข่อยสิกลับบ้านแล้วเอาสองตัวเนาะ เอาพี่น้องเอาเด็กคลิปหนึงไปเลยเจ้าสิพรีเซนต์สวยๆเลย ร้อยละ25,000เด้อ แน่บักฮานเที่ยวมาวนอยู่เลย มันเที่ยวมาวนอยู่เนาะเวียด25,000
คนยอมมองก็ซื้อเถิง
มันไปบ่ถึงให้เท่าไหร่ ให้ต่ำร้อยละ25,000เด้อมีสองโตงัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องครับ
เดี๋ยวได้ถ่ายสาว
เม็ด 40
ไปใส่บุญไปของน้ำมั่งยัง
เม็ด40มา ร้อยละ25,000งัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ให้เขาสัก
แหน่บักห่านี่ใช้หมื่นว่าซั่น
23,000 25,000 เวียด ได้เลี้ยง
25,000ร้อยละ 25,000
คนไทยมิจะเวียดเอาเนี่ยไปเบิด
ตัวนี้มันอ่านมัน
อันจะเนี่ยเนาะ ก็อันเลี้ยง เป็นงัวเลี้ยง
เอาโอ้หมดแนวสิบอกพี่น้องครับเนื้อหนังเต็มๆเลยเด้อ แม่พันธุ์แม่บอกนั่นน่ะเอ้า ออกกล้องปั๊บขี้แตกเลยมึงตัวนี้สวยๆ ป๊อกบอกระวังแล้วเอาสวยๆร้อยละ25,000พอเอาอยู่ไปเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คันสองโตนี่ สองโตเท่าไหร่กัน สองโตได้เท่าไหร่ลดให้ลดได้อยู่เนาะ ถ้าแม่นซื้อสองลดให้อยู่เนาะ
สองตัวนี่มันเป็นหาเงินเนาะห้องเนาะ
ครับ
ขายก็สิพูดถึงดอกรถเยอะดอก
ครับเอาบ่ต้องบอกโทรกันเอา แม่เลี้ยงงัวเลี้ยงเม็ดเบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งนี่วนมาอีกแล้ว บ่แม่นคนละคน เม็ด40กว่าๆเบิ่งกกแข้งกกขาแล้วพี่น้องงัวนี่จักปีละพอ มันได้จักปี เนาะงัวเลี้ยง คันบ่ได้อย่าฟ้าวขายเด้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้
ครับครับ
คันบ่ได้ราคาอย่าไปขายมัน
ครับ
มันยามเด้
งาม
ยามแล้วมาบัดหลัง
เวียดเนี่ย ไว้ก็ต้องงาม
สิโครงดีเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
งานดี
สิโครงดีครับ
ดีเบิดผู้แนว
คันมันถือบัดหลังมามันก็ถือราคานี่เด้ซ้ำนี่มันเห็นซ้ำนี่
แม่น
เอาเบอร์มาใส่มาใส่นี่เบอร์มาใส่ผมเลข
088
088
7578
7578
710
710งัวทาง
วาลินเฮา
โอ้ ตลาดวารินดีบ่โทนี่ดีบ่ มื้อนี้เนาะวัน อาทิตย์ เดี๋ยวผมสิไปอยู่ดอกร้านนี้สิไปอยู่ งัวเพิ่นอยู่วารินพี่น้องอำเภอวารินจังหวัดอุบล ฮะ ครับ กันทะลักเปิดแล้วเนาะ ครับ เอาทั่วพี่น้องครับ